ในคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านย้อนไปในปี1984หรือปี1984และภาพยนตร์เรื่องนี้ยังเป็นภาพยนตร์ทางฝั่งฮ่องกงและเป็นหนังสยองขวัญแฟนตาซีและถือได้ว่าเป็นภาพยนตร์ก่อนกำเนิดผีกัดอีกัดตอบด้วยครับภาพยนตร์ที่ผมจะมาแนะนําในคลิปนี้เป็นภาพยนตร์ที่น่าที่จะหามาชมหามาเปิดดูที่บ้านย้อนละึกะะถึงความหลังและภาพยนตร์เรื่องนี้ยังรวบรวมยอดฝีมือจากทางฝั่งเกาะฮ่องกงไว้ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นหงจินเปาลิกี้เลาผู้ให้กำเนิดผีกัดอีกัดตอบ แล็นักแสดงอย่างลินเจ้นอิงแล้วก็ถังเว่ยถือว่าเป็นผลงานที่พวกเขาสร้างสารรค์ออกมาดูทุกครั้งก็ยังรู้สึกสนุกกับมันอยู่ครับภาพยนตร์ที่ผมจะมาแนะนําในคลิปนี้คือภาพยนตร์เรื่องอําให้ดีผีชิดซ้ายโฮคัสโปคัสในปี1984ภาพยนตร์แนวสยองขวัญเป็นภาพยนตร์แนวต้นกําเนิดของผีกัดกัดตอบและเป็นผลงานที่ของจิงเป่าเขามักถนัดมักถนัดกํากับหนังแนวนี้มันาจะเป็นสปุกี้แอน o u n คานเตอร์และอีกหลายๆเรื่อง ในเครดิตของหงจินเปาและบริษัทโบโฮฟิล์มของหงจินเปามักจะสร้างหนังแนวผีกัดออกมาครองใจตลาดแฟนหนังแนวนี้ในยุค80เข้ายุค90ยภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคณะนิวคณะหนึ่งที่เปิดการแสดงจนโดงน่งดังมีชื่อเสียงแต่พวกเขาหารู้ไหมว่าใต้ถุนที่พวกเขาเปิดการแสดงนิ้วอยู่นั้นมีกระดูกของอดีตฆาตกรลูกจิตจนล้นสะดุมของชาวบ้านอยู่ใต้โรงนิ้วที่พวกเขากำลังเปิดการแสดงพร้อมกับกระดูกของบริวารของผีร้ายที่ฝังรวมกันอยู่ที่มีความพัาบาและอาฆาต พร้อมกับยายันของบริวารที่ผูกพยาบาทที่จ้องที่จะร้างแค้นมนุษย์ให้ได้โดยวิธีใดวิธีหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการหลอกหรือว่าการที่ปั่นปวนให้มนุษย์ฆ่ากันเองหรือทำร้ายกันเองแต่หนึ่งในนั้นก็ยังมีกระดูกของผีน้อยที่คิดดีทำดีที่กำลังจะถูกปลดปล่อยและจะได้ไปพุดไปเกิด ทแทรกระหว่างการวิญญาณหลายทั้งหลายแต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกับคณะนิ้วเหมือนหนึ่งในลูกศิษย์หรือนักแสดงในคณะนิ้วได้ไทาการล่วงเกินอัฐิและกระดูกเหล่านั้นโดยไม่รู้ตัวเหื่องหลายๆภายในคณะนิ้วนี้จึงเกิดขึ้นแต่ละวันโดยไม่รู้สาเหตุกลุ่มนักแสดงของคณะนิ้วการทำร้ายร่างกายกันของกลุ่มนักแสดงนิ้วโดยไม่ทราบสาเหตุพวกเขาจึงพร้อมใจกันที่จะสืบหาความจริงโดยมีหัวหน้าคณะนิ้วที่มีวิชาอาคมแต่งกล้านำลูกคณะสืบหาความจริงให้ได้และพวกเขาไม่รู้ว่าพวกเขากำลังผจญอยู่กับผี้าย ที่ร้ายแบบสุดๆ,ดๆพวกเขาต้องร่วมมือกันหยุดผีร้ายก่อนที่คณะนิ้วนี้จะพบตัวเรื่องร้าๆและก่อนที่จะสายเกินไปอย่าลืมหาภาพยนตร์เรื่องอําให้ดีพีชิซ้ายมาชมกันที่บ้านครับสิ่งที่น่าสนใจของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คงเป็นฉากที่คณะนิ้วคณะนี้แต่งตัวเป็นแปดเซียนป่าผีมันอยู่ในความทรงจําของผมและผมอยากให้ทุกท่านลองไปหาภาพยนตร์เรื่องนี้มาชมภาพยนตร์เรื่องนี้ยังได้เล็กกิเลามาเป็นพ่วมกับภาพและของจินเป่า ยังอำนวยการสร้างอีกอยู์เรื่องนี้ยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงฮ่องกงฟีมอว์ดในปีนั้นในสาขาการต่อสู้ฉากแอคชั่นยอดเยี่ยมหรือการดีไซน์ฉากแอคชั่นยอดเยี่ยมอีกด้วยภาพยนตร์เรื่องอำให้ดีผีชิดซ้าย h o คัสโปคัสในปี1984นำแสดงโดยล ing, ิงเจนอิงถังเวยหลังซานโฮไคโลอลิสเหลาและร่วมด้วยอูมาและคนที่แต่งตัวเป็นผีในภาพยนตร์เรื่องนี้คือหยวนเปียว ออกแบบการต่อสู้โดยหงจินเป่ากำกับการแสดงโดยหยวนซังซินปีที่ออกฉายครั้งแรกคือ12มกราคมพศ .2527 หรือปี1984ที่ประเทศไทยสำหรับท่านที่คลิกเข้ามาชมรายการแล้วยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมติดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารของทางท่ากบ o v มุ c h a ชแนลดูหนังฟังเพลงแล้วยังไงอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยออกกำลังกายเป็นนิดจิตแจ่มใสดูหนงังดูละครและย้อนมองดูตัวเราเอง ชนใดไม่มีดนตรีการในสันดานเป็นคนชอบกลยิ่งหนะักสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ